ที่มายื่นหนังสือในวันนี้ครับ
ครับ วันนี้ผมและคณะสสพรรคเพื่อไทยซึ่งมาจากทุกภาคของประเทศนะครับทั้งกรุงเทพมหานครภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับก็คือทุกจังหวัดที่เรามาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องปัญหาราคาข้าวตกต่ำ แล้วก็ ชาวนาเขาก็เดือดร้อนนะครับ คืออย่างนี้ครับวันนี้วัตถุประสงค์ที่มายื่นเนี่ยมี2เรื่องใหญ่ๆนะครับ หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือต้องการให้ทางท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยให้เข้าไปตรวจสอบนะครับถึง การระบายข้าวนะครับที่คนบริโภคเนี่ยมาสู่ อุตสาหกรรมที่ไม่ใช่การบริโภคของคนก็คือมาทำเป็นอาหารสัตว์นะครับว่าให้ท่านเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ข้าวนะครับที่จะขายเป็น อาหารสำหรับคนบริโภคเนี่ยนะครับกิโลหนึ่ง10 กว่าบาทกลับไม่ขายนะครับเอามาขายกิโลหนึ่งนะครับ 5-6 บาทเนี่ยสำหรับไปทำเป็นอาหารสัตว์เนี่ยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีการกล่าวหาถึงเรื่องความไม่โปร่งใสในการประมูลนะครับแล้วก็มีเรื่อง ข่าวลือนะครับมีข้อสงสัยว่าเนี่ยมันมีเงินตกหล่นนะครับเงินทอนกันเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับก็ จากการที่ว่าแพงไม่ขายมาขายถูกเนี่ยนะครับนี่คือข้อสงสัยนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ย เข้าไปตรวจสอบก็ทำหนังสือมาถึงท่าน แล้วก็เรื่องที่สองนะครับให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเข้าไปตรวจสอบครับว่าแล้วตกลงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ข้าวเนี่ยที่ขายไปเป็นอาหารสัตว์เนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับคุณภาพมันดีนะครับเป็นข้าวสำหรับคนกินไหมยกตัวอย่างเช่นโกดังประสิทธิ์ชัยที่อุบลเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิ 100% เนี่ยนะครับทำไมไม่เอามาให้คนกินนะครับ กลับเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์เนี่ยนะครับเนี่ยต้องให้ท่านผู้ว่าเข้าไปตรวจสอบโดยเร่งด่วนแล้วก็ช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขนข้าวออกไปหมดซะก่อนนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยโกดังที่เกิดความเสียหายเนี่ยมันทั่วประเทศเพราะในการระบายข้าวไปสู่ อาหารสัตว์เนี่ยนะครับจากข้าวที่คนกินเนี่ยไปเป็นอาหารสัตว์เนี่ยมัน 2.14 ล้านตันมันกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับก็ได้นำข้อมูลมาให้ท่านผู้ว่า เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็มีหนังสือด้วยนะที่เจ้าของโกดังต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาคัดค้านไม่ให้เอาข้าวเขาเนี่ยมาขายเป็นอาหารสัตว์ครับ
หมายความว่าก่อนที่จะมาถึงการประมูลล็อตสุดท้ายเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะ เกิดส่วนต่างจากข้าวในลักษณะนี้เหมือนกันป่ะฮะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนนี้หน้านี้เนี่ยไม่ได้เอามาประมูลเป็นอาหารสัตว์นะครับ เอาข้าวก็ประมูลในราคา ข้าวสำหรับการบริโภคของคนนะครับซึ่งมันก็อาจจะ สูงบ้างนะครับต่ำบ้างก็แล้วแต่สภาพข้าวนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยที่มันผิดปกติบ้างเนี่ยนะครับเพราะว่า ข้าวโกดังเดียวกันกองเดียวกันเนี่ยตอนแรกเมื่อปี59เนี่ยประกาศให้มีการประมูลเป็น ข้าวสำหรับคนกินนะครับแต่ว่าก็มีคนมาประมูลถูกต้องแต่ไม่ให้เขาไม่ขายเขาแต่ปีนี้กลับเอาข้าวกองนั้นเนี่ยโกดังนั้นเนี่ยมาประมูลเป็นอาหารสัตว์ นะครับ
ทีนี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ส่วนต่างที่มันหายไปเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมสภาพของข้าวเอง ตรงนี้เรามีคนมองอย่างนี้แล้วพยายามอธิบาย
คือตรงนี้เนี่ย มันพิสูจน์ไม่ยากนะครับวันนี้แต่ถ้าสตงเนี่ยเข้าไปเปิดโกดังพิสูจน์ก็จะได้เห็นว่าข้าวคุณภาพเป็นยังไงกันแน่นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยมันมีคนซื้ออยู่แล้วนะครับทำไมคุณไม่ขายเขาอะนะครับแล้วทำไมคุณเอามาขายเป็นอาหารสัตว์ ทั้งที่ราคามันต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับจาก11 บาทกว่าเหลืออยู่6 บาทนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้น ดูจากตัวเลขแล้วประมาณเท่าไหร่ โดยเฉพาะภาพรวมทั้งทั่วประเทศ
ภาพรวมเนี่ยนะครับประมาณ 10,000 กับ 700 ล้านครับ ทั่วประเทศนะครับครับ
ที่อาจจะเกิดจากความเสียหาย
มันเสียหายแน่นอน เพราะว่าแพงคุณไม่ขายคุณมาขายถูกอย่างนี้มันไม่เสียหายได้ไงครับถูกไหมครับ แต่เพียงแต่ว่า ปริมาณนะครับแล้วก็คุณภาพข้าวอะไรต่างๆเป็นยังไงเนี่ยต้องเรียนว่าคณะสสพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยเราไม่สามารถไปเปิดโกดังตรวจสอบได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายเราก็ต้องมาให้ท่านผู้ว่าสตงเนี่ยให้ท่านดำเนินการครับ
เมื่อกี้ดูเหมือนท่านผู้ว่าจะเน้นไปเรื่องของไม่ใช่เรื่องของความเสียหายแต่เป็นเรื่องของผลกระทบกับผู้บริโภค มันจะมีปัญหาในการตรวจสอบหรือเปล่าฮะ
ก็ผมว่าเรื่องทำนองเดียวกันนะครับคือท่านผู้ว่าบอกว่าจะไปตรวจก่อนว่าไอ้ข้าวชนิดนี้เนี่ยมันเป็นข้าวสำหรับไปทำอาหารสัตว์จริงไหมนะครับแล้ว ถ้ามันไม่จริงเนี่ยนะครับเป็นข้าวสำหรับบริโภคแล้วไอ้โรงงานที่เขาซื้อไปเนี่ยคุณเอาไปทำอาหารสัตว์หรือคุณเอาไปขายเป็นข้าวสำหรับการบริโภคนะครับท่านผู้ว่าก็จะตามไปตรวจดูนะครับ
กรอบระยะเวลาในการตรวจสอบคุยกับทางท่านผู้ว่าได้ข้อสรุปอะไรยังไง
ท่านผู้ว่าบอกว่าจะทำให้โดยด่วนที่สุดนั้นนะครับเพราะว่ามันช้าไม่ได้ไม่งั้นเขาก็จะขนข้าวออกจากโกดังไปทั้งหมดนะครับ
โอเคครับ
ก็คือเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าทางคณะสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็มี อีกหลายท่านนะครับที่ท่านก็มีข้อมูลในพื้นที่มานะครับซึ่งก็เรียนพวกท่านนะครับว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราทำงานกันเป็นคณะนะครับเป็นทีมนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็ เวลาที่มีการขนข้าวนะครับออกจากโกดังต่างๆเนี่ย นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยใครก็เข้าไปดูได้ถูกไหมฮะก็เราก็จะไปตรวจร่วมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในนามของพรรคเพื่อไทยครับ
เพราะว่าจะมีการลงพื้นที่
ก็แต่ละคนอยู่ในต่างจังหวัดกันอยู่แล้วนะครับ
ตรงนี้พี่เติมนิดนึงนะ
ฮะเชิญครับ
ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า <coughs> วันนี้ในฐานะที่เราพวกเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยนะฮะ ต้องช่วยกันตรวจสอบสิ่งที่ มันจะไม่ชอบมาพากลที่ผมใช้คำว่าไม่ชอบมาพากล เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ข้าวดีๆเนี่ยในประเทศไทยไม่เคยมีครับ ตั้งแต่มีรัฐบาลมาที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเลยครับ ไม่มีใครเอาข้าวไปขายให้เป็นอาหารสัตว์ เพิ่งมีนะฮะ ตอนนี้ท่านนายกประยุทธ์ท่านอาจจะไม่รู้นะครับนี่อาจจะเป็นนกลไกของพ่อค้าหัวหมอหรือใครเราไม่รู้นะครับ แต่ที่น่าอนาจใจก็คือคลังหนองม่วงฮะ ซึ่งเป็นอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีของผมเองและเป็นเมืองทหารด้วย ล่าสุดเจ้าของโรงสีไปแจ้งความไว้ครับว่ามีคนมาขนข้าวออก ซึ่งเป็นข้าวดี เอาไปรวมกับข้าวเสียแล้วขาวในราคาถูก เจ้าของโรงสีนะขอครับ ขอว่าถ้าประมูลจริงๆเนี่ยขอให้เขาได้รับประมูลด้วย เขาก็บอกเขาไม่ได้ประมูลไม่ได้เพราะว่าเขามาจากข้างบน เป็นคำสั่งมาจากข้างบนคือเอาข้าวที่อยู่ในคลังเนี่ยนะฮะเอาไปรวมกันแล้วไปคัดแยก ตรงนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า ช่วยกันติดตามหน่อยครับว่า ความเป็นธรรม ของประเทศเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับเมื่อ2 วันนี้ผมอ่าน เดลินิวส์ฮะ พยัคฆ์น้อยเขียนไว้ดีมากครับ เรื่องพระแม่โพธิ์ศกเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยเนี่ย ข้าวนะฮะให้คนกินผมยกตัวอย่างต่อนะครับ ภาคกลางเนี่ยนะฮะส่วนมากจะบริโภคข้าวหอมมะลิข้าวที่ภาคกลางผลิตจะขายออกต่างประเทศหมด แต่ช่วงนี้ต่างประเทศไปขายไม่ได้ผมใช้คำพูดนี้เลย ก็เอาข้าวในวนไปวนมาอยู่แถวภาคกลาง นะครับเอามาแยกออกไป อย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยฮะ อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนไปติดตามโกดังภาคกลางเช่นจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะครับจะมีข้าวหอมมะลิมาก พอมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับทุกวันครับ อย่างภาพที่เป็นข่าวนะครับมีการขนข้าวออกไป ไม่รู้ว่าเอาไปรวมกับข้าวที่จะขายเป็นอาหารสัตว์หรือไม่นะฮะก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ
ท่านอื่นมีไหมท่านดร.มีไหมท่านนิยมมีไหม
ก็อยากจะฝากว่าเนี่ยอยากให้ช่วยเช็คปลายทางที่บอกว่าประมูลไปเข้าอุตสาหกรรมลองไปดูที่บริษัทที่ประมูลไปเขาเอาไปจริงไหม เนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าต้นทางเราเช็คไม่ทันละผมดูแล้วนะเพราะว่าการตรวจสอบครั้งแรกการมีส่วนร่วมก็ไม่มีการตรวจสอบเพราะนั้นปลายทางเนี่ยที่บอกประมูลไปอุตสาหกรรม กี่ตันเนี่ยลองไปดูฝากไว้เป็นอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าไปช่วยตรวจสอบตรงนี้ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก